ท่านจะไปเช็ค เมื่อกี้อัดไปครึ่งทางแล้วพอดีธุระด่วนก็เลยต้องยกเลิกไปนะครับมาต่อใหม่เลยครับท่านจะพลิกนะ วันนี้จะมา เน้นหลักสิบนะครับสามสูตรนะก่อนอื่นก็คำเตือนเช่นเคยนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับช่องนี้จะขึ้นมาเป็นแนวทาง สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมาย ใดๆทั้งสิ้นและขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมช่องบุญมีนาทีทองนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งปิ๊งๆท่านจะได้ข้อมูลดีๆนะครับวันนี้จะมาเน้นหลักสิบอีกแนวหนึ่งครับเอาให้กระชับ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 กระเฉงกระเฉงกระเฉงไปเลยนะครับนะ นะครับ วันนั้นก็ให้ เมื่อวานก็ให้อันนี้ที่ว่ามาคู่เงินว่ามันจะชนในนี้ไหมนะครับให้ติดตามดูว่าไอ้นี่มันจะมาสองตัวไหมนะครับดูนะ ย้อนหลังมันเข้าทุกงวดอ่ะไอ้งวดใหม่นี่มันหนึ่งสองแปดมันจะมาสองตัวไหมให้เห็นไหมนะครับนะอ่าคอยดูนี่ว่าหลักสิบมันจะเป็นยังไง อันนี้สิบครับเน้นสิบนะอ่าหน่วยให้ไปแล้วนะครับเน้นหน่วยไปแล้ว หลักสิบ ได้หนึ่ง งวดนี้ที่ออกห้าสี่ครับได้หนึ่งกับสี่ออกสี่สี่ ได้หกเจ็ดเก้าออกเจ็ดเก้าหกตัวเดียวออกหกสามศูนย์สองเก้าออกเก้าห้าศูนย์กับเก้าออกศูนย์สามสองตัวเดียวออกสองหก หนึ่งแปดเก้าออกแปดหนึ่งหนึ่งสองเก้าออกเก้าแปดหนึ่งกับแปดออกหนึ่งหกสี่กับเก้าออกเก้าศูนย์ห้ากับเก้าออกเก้าสามงวดที่แล้วศูนย์สองห้าออกศูนย์สี่งวดนี้ห้ากับแปดท่านจะไปชิก นะอ่าเป็นห้ากับแปดนี่แหกแหกโค้งเลยครับได้ห้ากับแปดนะแต่มันชนนะ ชนตัวนี้ไง ถ้าตัวนี้มาสองสองตัวมันก็เป็นแปดหลักสิบถ้าแปดหลักสิบก็เป็นแปดหนึ่งแปดสองใช่ใช่ไหมท่านจะมายิกถ้ามันมานะอ่าถ้าสมมุติว่าไอ้นี่มาเข้าสองตัวอีกถ้าแปดมาก็เป็นแปดหนึ่งแปดสองนอกจากมันจะสูตรมันจะเดินไหมอ่าถ้าเดินมันก็เหลือสองหาง อุ้ยไม่ใช่สองหางสิเพราะในนี้มาสองตัวใช่ไหมเรากันแปดแปดด้วย แปดหนึ่งแปดสองแปดแปดกลัวกลัวหวยเบิ้ลที่สุดงวดนี้มันสังหรณ์ใจไม่ชักยังไงไม่รู้ กลัวหวยเบิ้ลด้วยท่านจะไปงวดนี้แปดแปดนะอย่าลืมแปดแปดนะครับ <laughs> อย่าลืมแปดแปดเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับนะเอออันนี้ได้ห้ากับแปด นะ ไอ้นั้นไม่เมื่อกี้ที่ให้ดูมันไม่มีห้าถ้าเรากลัวก็เอาไปยิงนั่นก็ได้ห้าหนึ่งห้าสองห้าแปดนะครับนะ แต่หลักหน่วยที่นี่หลักหน่วยที่ให้ไปวันนั้นนะครับ มาเทียบหลักหน่วยสองสูตร เดี๋ยวหลักหน่วยเทียบสองสูตรนะครับนะ นะครับเทียบให้มาแล้วสองสูตร ต่อจากคลิปนี้จะสรุปหวยลาวให้นะครับนะ นี่อีกแนวหนึ่งนะครับนะอีกแนวหนึ่งหลักนี่ ตัวเดียวมาตัวเดียวนี่นี่อีกแนวนึง นี่อีกแนวหนึ่งนะครับ ชุดเดียวมาชุดเดียวนี่ นี่อีกแนวให้ให้มาดูอีกแนวหนึ่ง อันนี้ก็ตัวเดียวมาตัวเดียวหลักสิบนะครับ งวดนี้มันชนนะท่านจะพลิกดูว่าจะเข้าไหม นี่หกตัวเดียวออกหกสามตั้งแต่หกสามมานะครับ เก้าตัวเดียวออกเก้าห้าศูนย์ตัวเดียวออกศูนย์สามสองตัวเดียวออกสองหก แปดตัวเดียวออกแปดหนึ่ง แล้วก็เก้าตัวเดียวออกเก้าแปดหนึ่งตัวเดียวก็ หนึ่งหก เก้าตัวเดียวออก เก้าศูนย์ เก้าตัวเดียวออกเก้าสามศูนย์ตัวเดียวออกศูนย์สี่วันนี้แปด แล้วก็ไอ้หลักหน่วยตัวเดียวก็ มาตัวเดียวแต่สูตรมีหมดแล้วครับจะมาแจงสูตรก็กลัวไม่ทันนะครับ หลักหลักสูตรไอ้หลักสิบนี่มันสองสูตรนะไม่ใช่สูตรเดียวนะครับสองสูตรนี้ชนนี้ สองสูตรนี้ชนกันออกมานะครับ ไม่ใช่ว่าตัวเดียวมาตัวเดียวนะครับเป็นสองสูตรชนกันออกมานะครับสองสูตรนี้ ชนออกมาเป็นตัวนี้นะครับนะแต่หลักหน่วยนี้สูตรหลักหน่วยนี้ ตัวเดียวมาตัวเดียวนะครับเดี๋ยวจะแจงทีหลังนะเพราะว่าเวลามาไล่แล้วพอดีอาจารย์มีธุระอย่างนั้นก็อัดคลิปจบไปตั้งนานแล้วครับนะพอมาสรุปหวยลาวให้ด้วยนะครับนะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้สมาชิกหวยฮานอยอีกต่างหากนะครับนะ เอ่อเสียเวลาไปเกือบครึ่งชั่วโมงเมื่อกี้พอดีมีธุระด่วน นี่อันนี้ตัวเดียวมาตัวเดียวเดี๋ยวจะให้สูตรทีหลังนะครับนะแต่สูตรนี้เดี๋ยวก็แจงทีหลังอีกเหมือนกัน ไอ้ตัวนี้บวกกันนะครับเนี่ยสองสองอันนี้ชนกันออกมาเป็นตัวนี้แต่ตัวนี้ตัวเดียวมาตัวเดียวเลยว่างวดนี้มันจะเข้าไหมแต่ย้อนหลังมันเข้าทุกงวดท่านจำยิกนะแต่อนาคตไม่มีใครรู้นะครับเราคาดคะเนล่วงหน้าเดาคาดเดาว่างั้นเลย คาดเดาล่วงหน้าทุกคนน่ะ <laughs> ทุกสูตรทุกสำนักแหละคาดเดากันหมดนะครับใครจะเดาแม่นว่างั้นเถอะนะใครจะมีสูตรเดาแม่นกว่าเพื่อนแค่นั้นน่ะ อันนี้สามตัวเดียวนะครับออกหกสามอันนี้หลักสิบอันนี้หลักหน่วยนะครับ เก้าหลักสิบห้าหลักหน่วยอันนี้ตัวเดียวมาตัวเดียวนะครับ ศูนย์ตัวเดียว สามตัวเดียวหน่วยออกศูนย์สามเลย สองตัวเดียวหกตัวเดียวหลักหน่วยออกสองหกนะครับตัวเดียวมาตัวเดียวนะ อันนี้แปดตัวเดียวหลักสิบหนึ่งตัวเดียวหลักหน่วยออกแปดหนึ่ง เก้าตัวเดียว แปดตัวเดียวหลักหน่วยออกเก้าแปดวันนี้หนึ่งตัวเดียว หกตัวเดียวหลักหน่วยนะครับหนึ่งหลักสิบหกหลักหน่วยเก้าหลักสิบเก้าหลักหน่วยเอ้ยศูนย์หลักหน่วยออกเก้าศูนย์เก้าตัวเดียววันนี้อาจารย์จัดเต็มเต็มเลยว่าจัดเต็มเลยสามตัวด้วย <laughs> จัดเต็มเลยวันนี้ห้าเก้าสามเนี่ยโห นะครับแล้วมาได้ ได้วันจันทร์อีกหวยสปป.ลาวจัดเต็มไปอีกนะ สี่ศูนย์ตัวเดียวสี่ตัวเดียวหลักหน่วยศูนย์หลักสิบออกศูนย์สี่วันนี้มันจะมาไหมเนี่ย มันเป็นหวยดังนะนี่นี่ดังอยู่แล้วล่ะตัวนี้แปดสองมันจะมาไหมเนี่ย มันจับไปเติงไปตรงกับหวยดังพอดีท่านสมาชิกไม่รู้จะว่ายังไงมันจะมาไหมเนี่ย <laughs> นี่ชุดเดียวก็หลักสิบนี่ไงเจ็ดแปดเก้าอันนี้แปดหนึ่งสี่มันชนแปดตัวเดียว แต่ตัวนี้ สูตรตัวเดียวมาตัวเดียวก็คือ มันมาขัดกันตัวนี้นี่ไง มาขัดหลักหลักหน่วยเห็นไหมครับ มันขัดกันนะฮะมันขัดนี่แหละมันแต่สูตรมีผิดล้านเปอร์เซ็นต์แล้วมันขัดอันนี้หลักหน่วย หลักหน่วยสามสูตรไม่ได้สามสูตรนะสี่สูตรไอ้นี่ไอ้นี่อีกสูตรหนึ่งไอ้นี่สองสูตรชนออกมาเป็นตัวนี้ ชนออกมาเป็นตัวนี้เข้าตลอดนะท่านจะเห็นไหมมันจะขัดกันแล้ว งวดงวด ไอ้ที่ที่ว่าได้ศูนย์หนึ่งสี่นั่นแหละงวดที่แล้วที่อาจารย์บอกมันมัน มันไม่ตรงเพื่อนไม่ได้ศูนย์หนึ่งสี่งวดที่แล้วยังมาแจงให้ดูนะ งวดที่แล้วยังมาแจงให้ให้บอกให้ให้รู้อยู่นะครับนี่งวดที่แล้วนะศูนย์หนึ่งสี่นะอาจารย์บอกว่าเอ้ยอีกสูตรหนึ่งมันไม่เหมือนใครเลย มันได้ศูนย์หนึ่งสี่ เอ๊ะเมื่อกี้ไปไหน ได้ศูนย์หนึ่งสี่นะครับสูตรนี้ งวดที่แล้วได้ศูนย์หนึ่งสี่ นี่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 งวดที่แล้วนี่ไง เออนี่งวดที่แล้วอาจารย์บอกว่านี่มันได้ศูนย์หนึ่งสี่สองสูตรนี้ชนออกมาได้ศูนย์หนึ่งสี่ ที่แรกเราแปลแปดหรือแปลอะไรก็ไม่รู้เอาเก้าเออไปเอาเก้าแต่สูตรนี้ไม่มีเก้าสองสูตรนี้ชนออกมาได้ศูนย์หนึ่งสี่งวดนี้สองสูตรนี้ชนออกมาเหมือนเก่า ทำเหมือนเก่านะครับได้ศูนย์สามสี่เห็นไหมครับไม่มีหนึ่งสองแปดเลยนะครับนะนั่นแหละมีสูตรผิดแล้วนะครับหรือว่าหนึ่งสองแปด มันจะเป็นหลักสิบหรือว่าแปด นะครับนี่เลยเลยเอาเอาศูนย์สามสี่มาชนกับศูนย์นี้เอามาลงมานี้ชนออกมามันก็ได้สามกับสี่อยู่ดี นะครับได้สามกับสี่อาจารย์กลัวงวดนี้ว่าสี่จะตายหลักสี่ตายหลักทำไมว่าสี่ตายหลักเห็นไหมท่านสมาชิกสังเกตให้ดีนะ ถ้าคนไม่สังเกตไม่รู้เห็นไหม มันตายหลักสิบก่อนเห็นไหมเก้าหลักสิบสองครั้งนะครับเห็นไหม แล้วมาตายเก้าห้าหลักร้อยสองครั้งนะครับวันนี้สี่ นี่ถ้ามันเดินตามนี้นะสี่จะตายอีกหนึ่งครั้ง สี่จะตายหลักหน่วยอีกหนึ่งครั้งถ้ามันเดินตามนี้นะเก้าเก้าห้าห้าสี่สี่อ่านะครับนะมีสิทธิ์ตัวนี้มีสิทธิ์เยอะแต่สามนี่ไม่อย่าไปไม่มองเป็นตัวรองแค่นั้นถ้ามาก็มาตัวสี่นะครับนะถ้ามาสี่ตัวนี้ก็ต้องมาสักหนึ่งตัวนะครับนะ ถ้าถ้าตัวนี้มาตัวเดียวถ้าตัวนี้เข้า ถ้าตัวนี้เข้านะครับมาหลักสิบอย่างเดียวถ้ามาหลักสิบอย่างเดียวนะครับถ้าสี่มาสูตรนี้ผิดนะ มาหลักสิบอย่างเดียวนี้ สูตรนี้เข้ามีสี่นะครับสูตรนี้ผิดมาสิบมาสิบอย่างเดียวถ้ามาสิบอย่างเดียวก็คือแปดสี่ แปดสี่เม็ดเดียวหรือสองสี่นะครับแปดสี่หรือสองสี่กันนะเพราะสองมันก็เยอะหรือว่าสองไปหลักร้อยหลักร้อยก็ยังเดินดีอยู่นะครับหลักร้อยนะหลักร้อยก็ยังเดินอยู่ดีอยู่นะครับสามตัวมาตัวสูตร สูตรสูตรนี้สูตรนาทีทองนี้ก็ยังเดินดีอยู่นะ หลักร้อยสามตัวมาตัว ยังเดินดีอยู่นะท่านท่านสมาชิกท่านสมาชิกใหม่อาจจะไม่รู้แต่สูตรสมาชิกเก่าก็รู้แล้วสูตรนี้นะครับนะ นะนี่ นี่นะครับหลักพันบวกหลักหน่วยบนเนี่ยเห็นไหมหนึ่งกับห้าบวกกันได้หกหกเจ็ดแปดหลักร้อยเห็นไหมก็มาหก เนี่ยหลักพันบวกหลักหน่วยบนเนี่ยแหละ สามบวกสามก็ได้หกหกเจ็ดแปดอีกหลักร้อยเห็นไหมมาหก นี่สาม เนี่ยเจ็ดบวกหกก็ได้สิบสามสามสี่ห้าบวกไม่ทดนะครับเอาตัวท้ายบวกได้ได้เท่าไหร่ครับเอาตัวท้ายอย่างเดียวนะ ก็มานี่สี่ห้าหกก็มาเอ้ยสามสี่ห้าก็มาอะไรเลยก็มาสี่นี่สามบวกหนึ่ง มันก็ยังเดินอยู่กับสี่ห้าหก นะมาห้าหลักร้อย สามกับแปดก็ได้สิบเอ็ดได้หนึ่งสองสามหลักร้อยเห็นไหมหนึ่งสองสามก็มาหนึ่งหลักร้อยนี่นี่บวกได้หกเจ็ดแปดหลักร้อย นะหกเจ็ดแปดก็หกหลักร้อยนี่ห้าบวกศูนย์ก็ได้ห้าห้าหกเจ็ดหลักร้อยก็มาห้า สามบวกศูนย์ก็ได้สามสามสี่ห้างวดที่แล้วหลักร้อยเห็นไหมมันก็มา งวดนี้ไม่ได้อะไรเด็กแปดกับสี่ก็ได้สิบสองสองสามสี่ไง สองสามสี่หลักร้อยไงท่านสมาชิก อ่ามันจะมายังไงอ่ะสองสามสี่หลักร้อยอ่าหลักหน่วยสามกับสี่หรือว่า เออเราต้องมาคิดช่วยกันนี่ นะหรือว่าสองหลักร้อยหรือว่าห้ากับแปด ห้ากับแปดจะมา ห้ากับแปดจะเป็นหลักสิบนะหรือแปดหลักสิบตัวเดียวมาตัวเดียวมันจะมาเข้า หรือว่าหลักหน่วยจะผิดนะครับนี่แปดตัวเดียวนี่จะเข้าหรือเป็นยังไง นะครับลองยิงเข้าเข้าให้ดูนะครับลองยิงดูนะครับนะ ลองยิงดูก็ได้นะครับท่านจะไปยิงนะ นี่ ลองยิงให้ดูนะครับ สองถ้าสองสามสี่หลักร้อย นะร้อย สองสามสี่ หลักสิบเมื่อกี้ได้อะไรครับได้ห้ากับแปดนะ ถ้ามาตามนี้นะครับหลักหน่วย หลักหน่วย หลักหน่วยได้สามกับสี่ นี่ถ้าจะมาอย่างนี้มันเป็นยังไง เอาอันนี้ไว้ ถ้าอันนี้มันมาตัวเดียวได้หนึ่งหรือถ้าอันนี้มาสองตัวต้องมีสูตรไหนสูตรหนึ่งผิดนะถ้าตัวนี้มาสองตัว นะถ้าดูตามนี้ก็คือชนแปด แปดนี่ชนแล้วล่ะ นะชนแปดตัวนี้ มันจะมายังไงเอ่ย สองต้องมีหรือว่าไอ้นี่จะมาแค่อาจารย์ก็สังหรณ์ใจว่าแปดนี่จะมาคู่โต๊ด ไม่ได้มาคู่เงินท่านจะพิกมันจะออก คู่สองแปดเนี่ย เนี่ยคู่สองแปดเป็นคู่หน้าตามอ่านเกมนะน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับนะ น่าจะเป็นอย่างนี้ ไม่สองก็สามนี่แหละแต่สี่ไม่น่าใช่หลักร้อย เหลือสองตัวเนี่ยท่านจะพิกไม่สามก็สองนี่แหละหลักร้อยเพราะว่าสองกับสามมาตัวหนึ่ง สูตรสองกับสามมาตัวมีมีหลายสูตรนะครับ นะหวยหน้าท่าที่จะเป็นไปได้คือ สอง แปดสามสองแปดสี่นะครับสามแปดสาม สามแปดสี่ถ้าถ้าแปดถ้าแปดหลักสิบนะมันจะเป็นแนวนี้ทันทีเลยนะครับนะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับนะ นี่ อย่างนี้นะครับ นะสองแปดสาม สามแปดสาม เนี่ย สาม แปดสี่แล้วก็ไอ้สองแปดสี่แล้วสามแปดสี่นี่ น่าจะเป็นอย่างนี้ท่านจะพิจิก ถ้าแปดหลักสิบมาเป็นอย่างนี้นะครับนะ นะครับ นอกจากแปดจะหลุด <laughs> เออนะครับนอกจากแปดจะหลุดแค่นั้นนะแปดจะหลุดไหมนะครับ แต่สังหรณ์ใจว่าแปด แปดกับสองเนี่ยน่าจะมาคู่โต๊ด น่าจะมีคู่โต๊ดนะไม่น่าจะเป็นคู่โต๊ดน่าจะเป็นคู่นี้ คู่โต๊ดนี่คู่โต๊ดเนี่ยสองแปด ดูสังหรณ์นะครับนะ ตัวนี้ ก็สวยดีนะท่านจะยึกนี่ สองตัวนี้สองแปดสาม สองแปดสามก็ได้สองแปดสี่ก็ได้นะครับถ้าสี่ตายนะ นี่ซะสองแปดสี่ เดี๋ยวใกล้ๆหวยพระได้มานะครับเดี๋ยว ว่าจะลงให้หวยพระเดี๋ยวก็ เดี๋ยวลงต่อหวยหวยลาวก่อนเพื่อจะต่อหวยพระนะครับหวยพระมีในนี้นะครับแต่สลับกันแค่นั้นเองนะครับหวยที่พระที่ได้มานะครับที่ท่านรอสายมูให้ไปตีนะครับนะ ดูมันจะ แต่สี่ ตัวนี้ก็สวยนะครับนะ นะครับนะ หรือถ้าถ้าสี่มาจริงๆนะถ้าสี่หลักหน่วยจริงๆก็ก็เอาหนึ่งสองแปดนี่แหละยิงเลย นะครับน่าจะมีตัวหนึ่งท่านจะไปยึกนะ อันนี้ตรงหลวงพ่อนะ หลวงพ่อศิลาที่ท่านใบ้ให้นะครับนะตรงกทรถแปดห้า เอออย่าลืมนะบอกแล้วครับหวยหลวงพ่อศิลาท่านใบ้กทที่นั่นรถนั่งรถอะนะครับ อ่าท่านท่านใบ้ให้ตัวนี้นะครับท่านจะไปยึกนะแต่กทรถท่านตัวนี้ตัวนี้ก็สวยนะครับนี่แปดห้ามีแปดห้าด้วยนะครับนะเออไม่ใช่ว่าไปแก๊กหนึ่งนะสี่ห้าหกอะมาตัวหนึ่งเลงสี่มาห้าอีก <laughs> ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับนี่นี่การคาดคะเนนะครับเจาะลึก ทุกสูตรทุกแนวนี่มาให้ มาวิเคราะห์เจาะลึกให้ท่านนะครับวิเคราะห์เจาะลึกให้ท่านนะตัวเดียวมาตัวเดียวนี่หลักสิบมันจะมาไหม แต่สองนี้มันมันมีตำหนิหน่อยหลักหน่วยนะครับนะ นี่มันมันย้อนหลังมันเข้าทุกงวดจริงแต่อนาคตนั่นมันก็ห้าสิบ ห้าสิบห้าสิบท่านจะพิจิกนะห้าสิบห้าสิบถ้าห้าถ้าถ้าหงหลวงพ่อเข้านะหงหลวงพ่อมีสองเบอร์นี่นะครับที่หน้าที่หน้ามองอยู่อันนี้หลวงพ่อศิลานะครับสองสี่กับแปดห้ากลัวจะดังอีกอะ <laughs> นะครับถ้าแปดห้ามา ตัวนี้ผิดหลักหน่วยตัวนี้ผิดนะครับแต่ตัวนี้มีห้านะบอกไว้ก่อนตัวนี้มีห้านะครับน่ามีห้านี่ถ้าแปดห้าตัวนี้ก็ ก็ สองสามสี่อ่ะหลักร้อยอยู่ดีอ่ะนะครับนะ นะสองสามสี่อยู่ดีนะครับท่านจะมาชิกนะนี่แค่นี้นะครับนะนี่แค่นี้แคปหน้าจอดูนะไปวิเคราะห์ช่วยกันนะครับนี่ ว่าหลักสิบมันก็ได้ที่เมื่อกี้ที่ได้นะครับที่บอกท่านจะมีไปเมื่อกี้นะ หลักสิบก็นี่ ชนออกมาเป็นตัวนี้นะครับ หลักสิบชนออกมาได้สองตัวได้ห้ากับแปดนะครับได้ห้ากับแปดนะ ว่ามันจะมาไหมนี่ หลักสิบก็ สามสูตรมันชนแบบนี้ถ้าทุกสูตรไม่ผิดนะมันจะได้ห้ากับแปดนะครับไม่มีหนึ่งกับสอง ได้ห้ากับแปดนะครับได้ห้ากับแปดนะอ่า บางทีหลักมันก็ เพี้ยนเพี้ยนได้นะครับนะหรือว่าจะมาสองตัวเลยถ้ามาสองตัวหลวงพ่อเข้าเลยนะครับกทท่านคืออะไรนะ ห้าห้าแปดเอ้ยแปดแปดห้าลืมไปนะครับหลวงพ่อนะ เอ่อถ้าใครได้ดูข่าวได้ได้เห็นตามอันนี้ครับนะ อ่า ท่านเนาะอย่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ หลวงพ่อหลวงพ่อศิลาไม่ไม่ได้ธรรมดานะครับนะ เออเป็นพระเกจินะครับนะ ท่านให้มาตัวนี้เอง นี่ครับท่านให้มานะนี่ หวยหลวงปู่ไม่ใช่หลวงพ่อหลวงปู่นะหลวงปู่ มีสองสี่นะครับมีสองสี่นะครับแล้วก็แปดห้าให้แล้วก็ก็นี่ทะเบียนรถนะครับนะ อายุท่านก็ เจ็ดแปดย่างเจ็ดเก้านะครับนะเออนี่ ใครชอบหวยพระ นะหวยหลวงพ่อสายนี้นะครับนะ หวยพระนะครับ มีของดีก็มาแบ่งปันท่านสมาชิกบางท่านไม่รู้ไงไม่ได้ติดตามข่าวนะครับนะนี่เป็นอย่างนี้ ท่านให้มาสองสี่ และอันนี้กทท่านนะครับกทท่านก็คือแปดแปดห้าอันนี้อายุเจ็ดแปดย่างเจ็ดเก้าหรือยังไงเนี่ยนะครับเนี่ยตามที่ได้ดูข่าวมานะครับนะถ้าท่านไม่ได้ดูข่าวก็นี่เอาลองไปเสี่ยงดูได้นะครับหวยก็ไม่กี่ตัวเนี่ยเนี่ยมีของดีก็มาฝากท่านสมาชิกอย่างนี้นะครับนะลองดูนะครับนี่นี่ อันนี้เบอร์กทรถอันนี้คือท่าน ใบให้ว่ากันอันนี้อายุนะครับนะเอ่อนี่ครับนี่ แล้วก็ อะไรท่านเกิดนะครับพศเกิดท่านสองสี่นะสองสี่ แปดแปดท่านก็ลบดูว่าจริงไหมนะครับนี่แหละนี่สองสี่แปดแปดนะครับนี่อาจารย์กูกลัวแปดแปดนี่ไงกลัวหวยงวดนี้กลัวที่สุดคือตัวนี้ แปดแปดนี่ นะครับกลัวเสียวๆอยู่นะสองสี่แปดก็มีนะนี่ถ้ารวมหมดนี่สองสี่แปด แปดสองข้างไงสองสี่แปดแปดหรือว่าท่านใบอยู่ข้างหน้าหรือจะเป็นแปดสี่สองแปดสองสี่นะครับนะนี่นี่พศเกิดท่านนะครับนะท่านก็ไปลบดูว่าอายุเท่าไหร่นี่ให้ครบเครื่องแล้วนะท่านจำจิกนะแคปหน้าจอไว้นะครับเดี๋ยวออกมาโอ้ยลืมดูเลยลืมแคปอ่ะแคปไว้ไว้ดูเลยไม่มีเทียบนะครับนะขอให้ อันนี้หวยพระสายพระเอาสายมูว่างั้นเดี๋ยวนะครับนี่ของหลวงพ่อศิลานะครับนะนะมาฝากนะครับนะแคปไว้ดูแคปไม่ดูถ้าใครชอบหวยตังหวยพระก็แคปไว้ดูนะครับนะเออไม่เสียหายอะไรไว้เทียบกับสูตรก็ได้นะครับนะนี่พศเกิดท่านนะครับนะอันนี้อายุอันนี้ใช่ใบใช่ไหมไหมไม่ใช่ก็ลองลบดูนะครับลบคูณหารดูครับนะ นะน่าจะใช่เจ็ดแปดหรือเจ็ดเก้านี่แหละ สองสี่แปดแปดเนี่ย นี่ครับนี่นะก็สวยดีนะตัวนี้สองสี่แปด <laughs> ออกหวยลาวเต็มๆไปเลยสองสี่แปดนะครับไม่ใช่มาสี่แปดแปดนะ <laughs> หวยลาวนะครับนะขอให้โชคดีมีชัยนะครับติดตามสรุปหวยลาวได้คลิปนี้ต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ